กินเมี่ยงปลาน้ำกันเด้อครับเด้อ เมี่ยงปลาทับทิมมาสั่น ผักคือหลายแต่ใส่ผักหยังแน่นี่
โอเค
โอ้ย
โอเค
หนู เอาช้อนมาดิ
มันอะไรอ่ะ
แล้วกินไงไม่มีช้อนอ่ะลืมช้อนอ่ะ เอาก่อนคำหนึ่ง ไปไม้ก็ได้วะ เดินไปเอาช้อนเดี๋ยวรอแม่สอนดิ
โอ้ย อีเอ็กไข่
อีเอไข่นั่นแหละ
อื
ถูก
ม
โอ้ยนั่งเขียนอย่างนี้มันจะได้เหรอลูก มันก็ไม่สวยสิ
เออเขาจะเขียนให้เลย
อ๋อมือเปื้อนอยู่ไหม
อะไรมาเขียนดี ครอบครัวนี้ก่อน
นี่คืออะไร
นี่คือ สุสุนัข
เดี๋ยวสุนัขเหรอ
นี่เขียนไป
เขียนเขียนไหนเขียนยังไง
เขียนเขียน
เขียนตามอะไร
เขียนไปไว้ป่า
เขียนตามรอยป่าโอเค
โอเค เขียนไปไว้ป่าเนาะ
จัดไป โอเค สวยๆล่ะ จะได้คะแนนเยอะๆ โอเค
เขาเขียนให้หน่อย
โอ้ยมือเปื้อนลูกเขียนมาแล้วนี่อะไร
ดีดีซันทุนะ
ไม่ใช่อันเนี้ย ซีอะไรนะ
สีแค่เปียก
ซีแคทแมว
สีแค่เปียก
แล้วกินข้าวก่อนนะขอเวลากินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวพ่อสอนเอง
สีสีแค่เปียก
แล้วอันนี้ทำยังไงเนี่ยอ๋อ
อ๋อ
โยงใช่ไหม
โย ทำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเด้อ กำลังมันเลยนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ้าวพ่อไปเก็บ คำใหญ่มาก อืม
น้ำมูกเลย
อืม
เออเออเออ
ทำไมมีน้ำมูกอ่ะ โดนฝนเมื่อวาน <laughs>
เสร็จแล้ว นี่สีเขียวเอาไป
Orange
ฟ้า
สีอะไรอีก
สีฟ้าบลู
Blue สีอะไรอีก
สีแดงแดง
สีแดง red สีอะไรอ่ะ
สีน้ำตาล
สีดำ
สีแดง
black
แดง เอา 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 หก หก
เอาแล้วคุณครูเหรอคืออะไร
ที่สุด
teacher แล้วคุณ
หมอ
คุณหมออ่ะ
หมอ
อ้าว อ้าว
Doctor
Doctor อะไรอีกอ่ะ
ฮ่า
อะไรอีกนะ ทหาร
หาคืออะไร
อ้าวคืออะไรอ่ะ
คือ
เอาตำรวจดีกว่าตำรวจคืออะไร
เรือคนที่
Police <laughs> รู้ได้ไงอ่ะ
เธอฮัลโหลครับ พอไทยเลยไปก่อน พอไทยเลยไปก่อน พอไทยเลยไป
ครับ
พอกินข้าวเลยไปก่อน ข้าวไก่อะไรอ่ะ ข้าวไก่อะไรอ่ะพอ
กินข้าวกับ เมี่ยงปลา
เรื่องเปล่า
เมี่ยงปลาทับทิม
อะไรทิ้งด้วย
อร่อยมาก
ลอยมาไม่เหรอ
สุด
สุดๆกลัว ให้ไหมพ่อ ให้ไหมพ่อ
ๆอร่อยที่สุด
ให้ไหมพ่อ
ใช่ไหมพ่อ
อ๋อใช่ครับ ใช่ถูกต้อง พ่อฟังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ให้ไหมพ่อ จ้า
ครับ
เดี๋ยวโทรใหม่พ่อ
อ๋อครับได้ครับ ขอตัวกินข้าวก่อนนะบ๊ายบาย
ไอ้เบย ไอ้มีคนสาแก่ไว้ตัวไหน ไว้ที่คอดีกว่าปอด
เอาทักทายกันหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ้าว
เรียกไม่มาเหรอ
โทรหาป้าติ๊กอีกป้าเปียกมา
หากป้าติ๊กไม่มาส่งเราบอกว่า
ป้าติ๊กอยากกินยาคูแล้วเหรอ โทรหาเร็ว
โทรหา
ๆอ่ะ
รอรอมาเตีย รอมาเตีย ไหนวะ ที่เราเงี้ยมัน
น่าโดนหิวยาคูแล้วครับ
แล้วเห็นนะคุณแรง
รีบมาเลยนะ
มานะ ช่วยไหมค่ะ
อืม แค่นี้นะ
แค่นี้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายบาย
บ๊ายบาย
ครับใส่ตู้เย็นไว้
เอาเอาคน เอาเอา นี่
ไปไม่ใช่หรอ
เดี๋ยว พ่อ
อะไรลูก
พ่อ พ่อหนู ใส่กระเป๋า
ขอบคุณครับลูกอะไรเมื่อกี้สีเหลืองลูกอะไรนะ
พ่อแม่โถ
โทเมโต้
ใช่
ใช่เหรอ
ลูกพัก
ดูพา
ลูกครับ
ดูพาโก
โทเมโต้ต้องสีแดงสิ กับสีเขียว
ทำไม ขยะ
ผลไม้คืออะไรนะผลไม้
ฟู
ฟูด <laughs> รู้ได้ไงอ่ะ ฮะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย ข้าวชิ้นเนี่ย
น้ำอะไร พ่อกินข้าวอยู่
ข้าวชิ้นเนี่ย
ให้แม่
แม่ไม่กินชิ้นเลย แม่แม่ดูเลย
เจี๊ยบ
เนี่ย มามาให้ดูกิน
กินสมดิบแม่มึงอ่ะ บ้าจะกินเป็นสิบปีแล้วไหม บ้ากล้ากิน พอ พอแล้วครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราหมด